จะเริ่ม อันนี้ภาษาอันอิสราเอลนะครับชโลมสวัสดี ผมก็จำเขามา ได้2 ปีก็ได้แต่สวัสดีนี่แหละ บอยอกนะครับได้หลายกว่าท่านอยู่ <laughs> อันนี้ผมพามาเบิ้งอัน เนี่ยก็ ข้าวหอมมะลิไร่ครับข้าวหอมมะลิไฮ่นะครับ ปลูกไฮ่ได้ผลครับที่ดอน แต่ว่าที่นาลุ่ม ที่นี่น้ำขังไม่ได้ผลครับ หลังจากที่เราปลูกไปอัน ได้อาทิตย์หนึ่งครับ หลังจากที่เราปลูกไปอาทิตย์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมยิบพามาเบิ้งนั่นละ ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ว่ามีหนูรับทานอยู่ครับ หนูก็มัก คนก็มักครับรสชาติมันเอง หอมหวาน มันอีมันครับ นุ่มครับ หอมมันนี่หอมแบบ ข้าวหอมมะลิอะครับ แต่ว่าคือข้าวหนานะครับเด้อเป็นข้าวไห่หอมนุ่มมันดีกว่าข้าวหนาอีกผมว่ารสชาติที่ผมกิน ทุกมื้อนี้ผมก็กินข้าวนี่นะ เริ่มขึ้นแล้วครับ7 มื้อ เริ่มงอกเริ่มมานี่แล้วแต่ว่ามันขึ้นซาได้ครับ ดินนี่ผมไถ แล้วมันเป็นฝนบ่ตกครับ ไถแล้วฝนบ่ตก ทำขี้ดินบ่มีความชื้นครับเวลาเราปลูกมันอีงอกซาได้ ฝนตกมาแล้วมันอีงอกมันอีขึ้นซาได้ ทางพ้นเหมือนกับบานขึ้นเถอะครับมันอีทยอยกันขึ้น แต่ก็บ่มีปัญหาครับโอเค ก็พามาเบิ้งอันนี้คือข้าวครับข้าว หลังจากที่ผมปลูกไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ สัญญากันไว้พามาเบิ้งข้าว หลังจากปลูกไปแล้วก็เริ่ม ขึ้นมาแล้วครับ เริ่มเห็นเป็นแถวเป็นแนวแล้ว อาทิตย์หนึ่ง ข้าวไห่เด้อครับเด้อ ข้าวพันธุ์พื้นเมืองไถน้ำนาว ให้พันธุ์พื้นเมือง นิยมปลูกกันแบบ ลักษณะนี้ครับ เริ่มเป็นแถวเป็นแนวให้เราเห็นละ เริ่มเขียวสะอุ่มจุด อันนี้ข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับเนาะ ครับเบิ่งไป จ้ะ เอาไฟอาศัยน้ำฝนครับ ช่วงนี้หลังจากที่ผมปลูกไป บ่พออาทิตย์ครับประมาณ3 มื้อครับ ฝนเริ่มตกมาเข้าเริ่ม ขึ้นเริ่มงอกขึ้นมาละ เริ่มเห็นเป็นแถวเป็นแถวไปแล้วครับ เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆครับ ชมไร่ครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นแถวไปแบบนี้นะ แถวเข้าให้เราเห็นแล้วครับ แถวบ่งามเท่าไรครับแต่ว่าโอเคอยู่ แถวไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเค การปลูกข้าวก็ เอาปุ๋ยรองพื้นไปพร้อมเนาะครับปุ๋ยสุดเสมอครับ รองพื้นใส่กับถัง ปลูกข้ามหลงพร้อมเข้าไปเลย ขึ้นมามันได้กินปุ๋ยพอดี ดูครับ เฮ็ดประมาณเบิดนี้ก็ประมาณ4 ไร่ครับ4 ไร่ก็กว่า4 ไร่บ่เต็มปานใดแล้วครับ4 ไร่4 ไร่นิดๆครับหันไปฟังทันก็ได้ครับฟังมันอีกเกี่ยวเป็นแถว นะครับ นี่ข้าวปลูกแล้วประมาณ7 วันครับ ข้าวเหนียวปลูก7 มื้อเดี๋ยวมาเบิ่งข้าวครับ อีกข้าวหนึ่ง ที่ผมปลูก เขาปลูกนาแล้วผมมาปลูกให้แล้วเบิ่ง มาเบิ่งกันครับ เป็นข้าวอย่าง จบแล้วนี่ ครับ ที่บอกกันไว้นะครับ ว่าอีพาเบิ่งเข้า <coughs> นาแล้วมาปลูกให้ อันนี้อีเบิ่ง แล้วอีเบิ่งบ่เห็นจากน้อยนะครับ มันต้นมันสีม่วงๆใบสีม่วงๆครับ ดูลักษณะมัน อันนี้ผมใช้บักจกครับ ภาษาไทยเอิ้นบักจอบ ปลูกครับ ข้าวมันมีน้อย ผมก็เลยเอาบักจกปลูกเอา อันนี้เขาเอิ้นว่าอันไรเบอรี่ครับ ไรเบอรี่ม่วงครับ ที่เขา มันเป็นข้าวนาครับ แล้วผมเอามาลองปลูกให้ลองเบิ่ง ว่ามันได้ผลขนาดใด แต่ว่าก็โอเคครับ ความงอก อุดมสมบูรณ์ ก็ ให้ 100%ครับ ความงอก แต่ว่า วันนี้มีอัน หนูเจาะหนูกินได้ครับ โอเคอยู่นะครับเนาะ โอเคครับ เริ่มขึ้น ไรเบอร์รี่ม่วงครับ ใบก็ม่วงครับ ต้นก็ม่วงนะครับ สังเกตเบิ่งครับ ที่มาเบิ่งที่ก็ได้ครับ ต้น แตกต่างกับข้าวที่ผมปลูกคุณครับ ข้าวพื้นเมือง ต้นสีเขียวธรรมดาครับ นี่ครับ ใบม่วงครับ ลำต้นม่วงนะครับ มันม่วงหมดครับ ลำต้นม่วง แล้วก็อัน เม็ดมันก็ไอสีม่วงๆครับ ถ้าเบิง ตอนออกมา ติดตามตอนต่อไปนะครับ มักก็กดไลค์กดแชร์ผมไปเด้อครับช่องน้อยๆนี่นะ ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับมื้อนี้ก็ เอาซ้ำนี้นะครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ